สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ท่านเรวัตลั่นกลางรายการ เชื่อลุงพล ปลิดชีพบูชายันเด็กหญิงบริสุทธิ์ ในรายการโหนกระแส ในประเด็นไม่รอดลุงพลคุก ยี่สิบ ปี หลังศาลพิพากษาคดีน้องชมพู่ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีร้อนที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยในช่วงท้ายหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ยิงคำถามสำคัญถึงพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรและทนายแก้ว ถึงแรงจูงใจของลุงพลและเหตุผลของการกระทำดังกล่าวนั้น โดยท่านเรวัตบอกว่าผมมองว่าลุงพลอาจจะเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ ไปดูสายมู จึงอาจจะเอาเด็กหญิงบริสุทธิ์ไปฆ่าบูชายัน เปรียบเสมือนศาลหลักเมืองคือเขาต้องเอาศพไปฝังไว้ใต้เสาก่อน มันเป็นความเชื่อ เพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆ หรือเอาไปกระทำชำเรา มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพาเดินขึ้นไปสูงขนาดนั้น มีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวตนมองว่าเขามีเจตนาฆ่า แต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนา แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์มันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆ ทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาท ลุงพลนับถือพญานาคจุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำ เป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้น ต้องพาเด็กเดินขึ้นไปเพื่อไปบูชายันบนนั้น โดยในส่วนของทนายแก้วก็เห็นตรงกันว่าเชื่อเพราะที่ตามมาลุงพลก็เล่นของเป็นสายมู ส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าและเอาไปทิ้งไว้บนเขา จงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่า และดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ อาจารย์ปรเมศชี้ คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นไปได้ยากที่จะหลุด อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นถึงกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพลสองข้อหารวม ยี่สิบ ปี ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าคดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่นการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีของน้องชมพู่นั้น แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่า น้องน่าจะขาดอาหารซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรและพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพนอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ สามสิบ ปีแบกเป้หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพลเฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุและพบในรถของลุงพลตรงกันยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่นนอกจากนี้อาจารย์ปรเมศ ยังบอกอีกว่าหลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชมสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษายิ่งทำให้ชัดเจนว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจชุดคลี่คลายคดีและนำเสนอแล้วว่า มาจากน้ำพึ่งหยดเดียวและเป็นการควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่อยู่ทำให้เหตุการณ์บานปลายซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบและครบองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้วลุงพลรอดยากหากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้ แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาอาจารย์ปรเมศมองว่าเป็นไปได้ยากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานเชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากคิดจะสู้ถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น ความคืบหน้าทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สดและพูดว่าพวกกองเชียร์ลุงพลที่ด่าแอดคาราบาวให้รีบลบคลิปนะ ไม่เช่นนั้นน่ะจะดำเนินคดีโดยแอดคาราบาวได้โพสต์ว่าคนที่เขียนโพสต์ใส่ร้ายผม จะรอดูว่าเขาจะแน่แค่ไหนผมยังมีความเมตตาอยู่ฮ่าฮ่าฮ่า ยังมีอีกหลายคนที่ละเมิดผม ใครรู้ตัวไปลบซะมิเช่นนั้นน่ะจะโดนเช่นเดียวกันถ้าไม่ลบโพสต์คุณก็เตรียมโดนหมายเรียกได้เลย การกล่าวหาผมว่าหิวแสงเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผมจำเป็นต้องฟ้องเพื่อรักษาชื่อเสียงของผม เหมือนที่ทนายเดชาจะฟ้องพวกที่กล่าวหาเขาเป็นไอ้ห้อยไอ้โหนขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะ นี่คือความกรุณาที่ผมยื่นให้คุณทนายเดชากล่าวว่า รอให้มันย่ามใจสักสองสามวันเดี๋ยวพวกเขาเจอผมที่ศาลมุกดาหารศาลอื่นไม่เอานะคนพวกนี้น่ะมันปากแจ๋ววิจารณ์ศาลมุกดาหารทุกวันทุกวัน เดี๋ยวจะติดคุกนะ อย่ามาร้องนะทุกคนน่ะก็บอกว่าเอาให้หนักจัดให้หนัก แอดต้องเชือดไก่ให้ลิงดู สักสองสามตัวคนพวกนี้น่ะทำให้ตาพลเดือดร้อนตาพลเป็นจำเลยไง เดี๋ยวจะโดนไม่ต้องห่วงผมน่ะรอให้มันย่ามใจ มันท้าทายมันโพสต์จะเล่นทนายจุกรู ไอ้ห้อยไอ้โหนโดนหมด เดี๋ยวดูมันนะ พอถึงเวลาน่ะจะยกมือขอโทษครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเขากวาดล้างอยู่นะ พวกบูชาคนที่ศาลตัดสินว่าทำผิด เดี๋ยวจะโดนไม่เคารพศาลชั้นต้น มันบอกศาลอุทธรณ์ชนะศาลฎีกา มันรู้ได้ยังไงเขาน่ะ ยังไม่ได้ยื่นอุทธรณ์เลย มันบอกจะชนะตอนนี้ตำรวจรวบรวมข้อมูล อยู่ในขณะไลฟ์สดผมก็ได้แจ้งความไปละฝากพี่แต้มไปแล้วไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็โดนเจอกันที่ศาลมุกดาหารดูถูกศาลทุกวันย้อนคลิปลุงพลบอกพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันไม่งั้นจะมีพิรุธกลายเป็นกระแสข่าวครึกโครมขึ้นมาอีกครั้งสำหรับกรณีของลุงพลหรือนายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟซึ่งในรายการโหนกระแสทางช่องสามหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญอดีตเพื่อนของลุงพลมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ถอนตัวจากลุงพลซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีเหตุผลส่วนตัวต่างกันไปกระทั่งช่วงท้ายรายการหนุ่มกรรชัยได้ย้อนเหตุการณ์หลายเดือนที่ผ่านมาตอนที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิมเล่าเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไปแต่เล่าไม่เหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรซึ่งคำตอบของลุงพลทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับอึ้ง ต้องเตือนลุงพลว่าเดี๋ยวจะบรรลัยซึ่งหนุ่มกรรชัยถามลุงพลว่า ลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหมเพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดออกสื่ออีกอย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลก็ตอบว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะ